พี่แรกกันไหมล่ะ พี่รู้บรรทัดแรกไหมล่ะ
อ่ะพี่รู้ทุกบรรทัดแค่นี้นะบ๊ายบาย
เอาใจเลย
เอ้ยคุณเข้า Easy Pass หน่อย
เฮ้ยโจ๊กเงินอยู่ที่เมียหมดเลย
เดี๋ยวเติม500พอ
เห็นทำงานเยอะๆตกใจหมดเลย
เราไม่ต้องใช้
พี่เบ่งบอกว่าห้ามเปิดรายการแบบเปิดรายการ
ห้ามเปิดรายการแบบเปิดรายการแล้ว
เอางั้นเราปิดเลยไหม
ให้พระเจ้าโจ๊กเปิดดีกว่ารู้ชื่อรายการไหมเนี่ย
สวัสดีค่ะ
โกวิทกรนะคะ
เย้
เจนนะคะจาก Let's Girl ค่ะ
ซอฟ softpomz ค่ะเย้
โกวิทกลอนนะไม่ใช่กรประตูนะเผื่อคนดูบางคนยังไม่เคยดู นี่บอกเลยว่าอันนี้เนี่ยเป็นการตามหา location
ถูกต้องครับ
แล้วก็ไปถึงเป้าหมายให้สำเร็จก่อนเพื่อนคันข้างๆนะคะ
ใช่ ซึ่งรอบนี้ทีมงานบอกว่าจะให้ไข่เป็นละติจูดลองติจูด
ยังใจดีที่บอกนะ เพราะเราเคยมาคือเขาไม่บอกอะไรเลยอ่ะ
เพื่อนโจ๊กครับพี่เหว่งเขาฝากมาให้เพื่อนโจ๊กโปรโมทก่อน
โปรโมทก่อนเหรอ
ใช่
เขาโปรโมทกันก่อนเลยเหรอ
โปรโมทก่อนแล้วค่อยเล่นต้องผมไปที่ไหนผมจะโปรโมททุกอย่างของคุณ
ช่องผมดังแล้วคนตาม 1,500 แล้ว
พระเจ้าทูบ
ดังแล้ว ผมอาจจะเป็นแฟนกันได้มาไหมน้องให้จะมา คลิปนี้ดังแน่
คลิปคุณทำเงี้ย ดังแน่ อ่ะโปรโมทสิ
บะธิดานะ เป็นช่อง cover เพลงลูก โอ้ย ของดีช่องเนี้ย
ของดีของดี
ไปดูได้
เราเพลงคุณนะ
ขวานบินไง ใช่ไหม
ท่อน
โอ้ยผมร้องได้อยู่แล้ว
ผมก็ร้องได้ ผิดที่ฉันได้เจอไม้งาม ยามเมื่อควานของฉันบินลง
ถือว่าผ่าน เพราะคนส่วนใหญ่เขาจะร้อง ควานบิน ให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอาเจ็บโอ้ยสัตว์
ไปฟังเพลงกูเลย
เอา
เอายังอ่ะ
โอเคค่ะ เราเปิด Google รอเลยเนี่ย
พี่ซอพร้อมมาก
พร้อมแล้วเดี๋ยวให้โจทย์นะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ 1 2 3
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มแล้วเพิ่งให้
หุยตื่นเต้นว่ะ
หัวกับขาคนละข้าง ทางสลับ โทรศัพท์ไปลิมา มาได้ไหม สวัสดีจ้ามัชรูม ซูมเข้าไป วันเกิดใครอ๋อคนนี้ อียองหึม
มันเกิดอียองฮึมอียองฮึม
วันเกิดอียองฮึมเราต้องหาวันเกิดอียองฮึมใช่ไหม
ใครว่าอียองฮึมเราต้องหาละติจูดและลองจิจูดของอันนี้แล้วเรา search Google Map ไปเราจะเจอเลยครับจงไขรหัสตัวเลขจากกลอน1บรรทัด2ตัวเลขครับ1บรรทัดเนี่ยจะมี2ตัวเลขหัวกับขาคนละข้างทางสลับ
โทรศัพท์ไปลิมามาได้ไหมลิมาคือที่ไหนอะ
ไปลิมาไปลิมาคืออะไร
ลิมาลิมาลอง search ลิมาลิมา
เป็นเมืองหลวงของประเทศเปรู
โทรศัพท์ไปลิมาต้องใช้รหัสอะไรครับ
เฮ้ยเป็นไง
โอ้โหตัวเลขเอาตรงไหนอะมีตั้งแต่พื้นที่ตารางกิโลเมตรวันก่อตั้งสภาพอากาศ
เบอร์โทรหรือเปล่าพี่ซอที่ประเทศไทยมันจะเป็น6651
51โอ้โหจด
ลิมาก็นี่51กระจอก
หัวกับขาคนละข้างคืออะไรอ่ะ
หนึ่งบรรทัดได้2ตัวเลขอ่ะเราสุ่มดวงมากเลยนะเนี่ยเราไม่คิดว่าอย่างอื่นหัวกับขา
เราออกก่อนไหม
กระเถิบไปดูกระเถิบไปดูสวัสดีจ้ามัชรูมซูมเข้าไปมัชรูมสวัสดีจ้ามัชรูมเหรอ
งั้นหนูรอไว้ตรงนี้ละกันเราจะได้ออกพร้อมกัน
ขับกั้นทางแกเหมือนกันทุก EP เลย
ได้ค่ะได้ยังคะแต่เราได้แล้วนะ
อะไรวะเขาได้แล้ว
โอ้โห
ได้แล้วก็ไปเลย อยากมากดดัน
ใช่เหรอ
เขายังไม่ได้แน่นอนต้องพูดแบบนี้
ใช่ใช่
อียองฮึมใครวะ
อียองคึมอียองคึมเขาคือใครอ่ะเราขอโทษหรือว่าเขาไม่น่าจะง่ายๆไหมแค่ search อายุก็เจอแล้วมันก็ง่ายไปเหมือนกันนะ
เราหาก่อนว่าอียองคืออายุเท่าไหร่โคตรง่ายเลยอันนี้เซนรู้
อุ๊ยอันนี้โทรถามขนุนได้ไหมคะเพราะว่าขนุนเขาเคป๊อปจ๋ามากพี่ซอ
โอ้ใช่เราต้องใช้ความ let's girl ให้คุ้มค่า
เขาจะรู้ถอยก็ได้เผื่อเขาไปก่อนเราก็ตาม
สุขสันต์วันเกิดเตนอียองฮึมคือเตน NCT
NCT มันต้องหลายคน
ลียังฮึมเนี่ยอียองฮึม
หนุนอียองฮึมคือใครอ่ะ
ไม่รู้จัก
จบแล้วขนุนไม่รู้จัก
ไม่ใช่น้องเตนใช่ปะ
อาจจะใช่เต้นอาจจะชื่อเกาหลีว่าอียองฮึมเหรอ
เตนอายุเท่าไหร่
26ถ้านับอ่ะ
ปีนี้26
เฮ้ยเขาแม่นมากเลยอ่ะเดี๋ยวนั้นเรา
ใช่ฉันว่าชื่อเกาหลีเขาชื่อลียองฮึมแน่เลย
โอเค
โอเคมึง thank you ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
คือน้องเต็นใช่ไหมเกิด2539อายุ26 26ได้ละ6 7 2 6ปากกาก็ไม่มีปากกาครับมีแล้วมีแล้วมาละมาละเอาละเอาละ
โอ้ยปากกาแมวน่ารัก
คนที่มาเหรอ
ครับ
หัวกับขาคนละข้าง
ทางสลับด้วยนะ1กับ0เหรอ0กับ1คิดง่ายไปปะ
เหมือนหาเลขหวย
แล้วว่าครูทอมเขาไม่น่าคิดง่ายๆอย่างนั้นปะหรือเขาคิดง่ายๆอย่างนั้นแหละ
0กับ1เหรอทางสลับคืออะไร
ก็0กับ1ไงทางสลับ
นิ่มสวัสดีจ้ามัสรูม
จ้ามัชรูมซูมไป00ป่ะสวัสดีจ้ามัชรูม
จ้ามันรูมหรือว่าเขาจะเป็นจุ่มมัสล่า
จุ่มมัสล่า
ไม่มี มันไม่เหมาะกับคนที่โง่แบบผมอะ
เอาไงอะ
เปลือกหอยไข่มุก
อุ้ยพี่ซอมขนุนบอกว่าถ้าอายุ26เนี่ยสากลแต่ถ้านับตามเกาหลีเนี่ย27 <laughs> อะไรอ่ะ
นับตามเกาหลีหรือเปล่าเพราะเขาใช้ชื่อเกาหลีเป็นไงมีเหตุผลไหมคะโทรศัพท์ไปลิมามาได้ไหมได้แล้ว
ตอนนี้เราเหลือมัชรูมกับหัวกับขา
สวัสดีจ้ามัชรูมอ่ะเขาแล้วเขาเน้นคำแค่นี้ด้วยนะประเด็นนะคะ
เราออกไปก่อนไหม ออกไปก่อนไหม
ไปไหนอะ
นี่ไงเดี๋ยวเราออกไปกาญจนาแล้วจอดหลอกล่อเขา เปิดกระจก bye bye ด้วยเปิดกระจก bye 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 bye
จ้ามัชรูมคือ
เขาไปแล้วเขาไป
ว้ายไม่จริงไม่จริง ไม่จริงค่ะ
ไปเลยไปเลย
ไปก่อนนะ โอ้ย ถึงเร็วแน่เลย
เฮ้ย
อุ้ยหรือว่ามันคือค่ายเพลงเลยหรือเปล่าคะ
ขับตามไหม small room เหรอ
สมอรูมเหรอใช่หนูว่าหนูจะ
เราขับตามมาก่อนไหม
จะตามด้วยจะตามด้วยไอ้เหี้ยเขาก็รู้ดิว่าเราไปจอดอะ
เดี๋ยวนะ เขาตามมาทำไมวะบ้าเปล่าเนี่ย
หัวกับขาคนละข้างยังเรายังคงตีเป็น0กับ1อยู่
หนูตามก่อนเนาะหนูตามไปก่อนเนาะ
แบบตรงๆสองบรรทัด
กี่บรรทัดแล้วครับ
ได้สองบรรทัดค่ะ
ที่ไม่มั่นใจด้วยนะ เดี๋ยวนะจ้ามัชรูมสวัสดีจ้ามัชรูมซูมเข้าไป
จ้ามัชรูมแต่ สวัสดีจ้าจ้ามัช
ซูมมัชรูมแล้วเขาต้องเน้นแค่จ้ามัชรูมอ่ะ
จ้า แล้วเขาหายไปแล้วอะ จ้ามัช
เฮ้ยคิดไม่ออกอ่ะ
อุ้ยเขาไปไหนกันน่ะ
สวัสดีจ้ามัชรูมมัชรูมซูมเข้าไปจ้าเห็ดเหรอ
จ้าเห็ด
75
จ้าเห็ด 7 5ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเร็วใส่เร็วใส่เร็ว
75 7 เฮ้ย
โอ้โห
จ้าเห็ดไอ้เหี้ย
เก่งมากคุณเติร์ดเก่งมากสุดยอดเก่งมาก
โอ้โห เฮ้ยเหลืออันสุดท้ายแล้วได้แล้วเนี่ยจ้าเห็ดไอ้สัสไอ้
เชี่ย
ทอม <laughs> แกะได้แล้ว
แล้วถ้าเราแบบว่าใส่ละติจูด
ให้คำใบ้แรกนะครับ
อุ้ยหนูจอดเลย
เฮ้ยมีคำใบ้แล้วคำใบ้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคำใบ้แรกมาแล้วเราชนะแล้วโจ๊กโจ๊กเราชนะแล้วโจ๊ก มาคำใบ้ที่หนึ่งมา
มันเหมือนมีธรรมชาติเหมือนดูนก
search ได้ไหมเรา search ได้ไหม search รูปได้ไหมนะ
ปกติ search
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ห้ามต้องห้ามตรงนั้นด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่มัน
ป่า
ป่า
เหมือนป่าชายเลน
ปตท.
ป่าปตทค่ะอันนี้หรออุ้ย
เสรีป่าในกรุงเทพใช่ไหมใช่เราจำได้เสร็จแล้วในป่ากรุงเทพเราว่าใช่เราว่าใช่มาก
นี่ไงรูปเดียวกันเลย
มันจะง่ายไปไหมแต่เราว่าใช่ไปก่อนไหม
อ่ะหนู search นี้ไปอันนี้ก่อนนะ
ไปก่อนนั้นเลยระหว่างทางแต่ประเด็นคือยังหาตัวเลขให้ไม่ได้เลย
โอเคโอเคแกะอันนี้ก็ได้ไม่รู้ที่ไหนอันเนี้ย หัวกับขาคนละข้างทางสลับนะครับพระเจ้าพระเจ้า
หัวกับขาห้ากับขัว
หัวอีกแล้วเหรอ
หัวกับขาทางสลับ69ป่ะ
คืออะไร
หัวกับขาทางสลับกันอะ หัวกับขามันสลับกัน
ไอ้เหี้ย
ใช่ป่ะ
เฮ้ยเหี้ยหัวกับขาเหี้ยท่า69ใช่ไหม
69
จะ69 ใช่แค่
ใช่ ใช่โอ้โห กูชอบ69มาก
จุ๊ก
ใช่แล้วล่ะครับ บรรทัดแรกหมายถึงตัวเลข 69 เพราะวงกลมของตัวเลข 6 กับตัวเลข 9 มันอยู่สลับข้างกัน คิดอะไรเนี่ยพี่โจ๊กพี่เติร์ดทะลึ่งนะบ้าบอ บรรทัดที่ 2 เลขขึ้นต้นเบอร์โทรศัพท์ที่เมืองลิมาประเทศเปรู คือ 51 บรรทัดที่ 3 จ้า mushroom แปลเป็นไทยว่าจ้าเห็ดพออ่านผลคำก็จะได้ 75 และบรรทัดสุดท้ายอายุของอียองหึมหรือน้องเต็นก็คือ 26 เมื่อใส่รวมไปในโจทย์ มันจะนำเราไปสู่ ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง
เฮ้ยครบแล้ว search เลยเฮียเฮียแม่งชนะอีกแล้ว เฮ้ย
เฮีย
6
ไปเลยเชิญเลยเชิญเลยเฮ้ยนี่เรารู้จริงนะเนี่ย
3 จุด
อุ้ยรถซอฟรถซอฟ
เขาไม่รู้หรอกเชื่อดิมันลามกที่นี่แหละ ผิดที่ฉันโอ้โหไกลสัตว์
ไปยังไง กี่ชั่วโมง
1 ชั่วโมงอะ
เอาไปเลยไปเลยไปเลย แม่งยอมเลย
หอชมป่านะครับ
น่าจะใช่จากชื่อแล้วใช่ เพราะว่ามันมีคนเดินชมต้นไม้
ถูกต้อง
ตอนนี้ได้กี่บรรทัดแล้วนะพี่ซอฟ
ได้2-3บรรทัดแบบไม่มั่นใจค่ะ แต่ว่าเราจะวิธีทำกลับกันไง คือเราได้รูป location มาเราก็จะหา location
ลองหาดูว่าเลขตรงไหม
ใช่ สวัสดีจ้า mushroom คืออะไรอ่ะ จ้า mush สวัสดี ยากจัง อุ้ย
จ้า mushroom จ้าเห็ดเฮ้ยพี่สองอยู่ดีก็นึกได้จ้าเห็ดผวนเป็น
75โอ้ อุ้ยฉลาดมาก75
ได้แล้วได้3บรรทัดแล้ว
เฮ้ย เมารถอะโจ๊ก โทรหาซอฟด้วย
เราต้องบนเล่นเวไม่รู้นะ ไม่งั้นเขาก็จะยิ่งกระตือรือร้น
เล่นเวไม่รู้นะอ่ะ
พี่เติร์ดโทรมาแล้ว ฮัลโหลค่ะ
ไปไหนกันเหรอ
หาไปเก็บเห็ดค่ะพี่
พี่อยู่ตรงไหนกันคะ
ผมอยู่ตรงบรมราชชนนีคุณอยู่ไหน
เส้นอยู่ลอยฟ้าบรมเลยน่าจะอยู่ข้างบนพี่หรือเปล่า
คุณรู้ทางแล้วใช่ไหมคุณรู้ว่าจะไปไหนแล้วใช่ไหม
อยู่แล้วพวกเรารู้แล้วค่ะ
พวกพี่ยังไม่รู้เลย
อุ้ยพี่ขี้โม้พี่ออกก่อนพวกเราเอง
มันซูมยังไงมันซูมจ้ายังไงอะเห็ดอะ
เออมันซูมจ้ายังไงนะ
อ๋อเขาไม่ได้บรรทัดนี้แน่เลยใช่ไหม
เขาไม่ได้จริงๆหรือเขาแค่ปั่นพวกเราอยู่เนี่ย
พี่แรกกันไหมล่ะพี่รู้บรรทัดแรกไหมล่ะ
อ๋อนี่คุณเอาอย่างงี้ถามตรงๆเลยรู้ทุกบรรทัดยัง
ไม่รู้บรรทัดอ่ะอันนี้ตอบตรงๆค่ะ
พี่รู้ทุกบรรทัดแค่นี้นะบ๊ายบาย
เอาใจเลย
ใครหลอกใครวะ
สบายแล้วอ๋อเดี๋ยวเราไปพระราม8ครับคุณโจ๊ก
โอเคโอเคโอเคเอ้ยคุณเข้า Easy Pass หน่อย
Easy Pass คืออะไรไม่เคยทำเลย
มันจะเขียนว่า Easy Pass นั่นแหละรหัส
อ๋อเจอแล้ว
คุณก๊อปไปหน่อย
ก๊อปเลย
ก๊อปแล้วก็ไปจ่ายในเติมเงินไอแอป
เฮ้ยโจ๊กเงินอยู่ที่เมียหมดเลย
เติม500พอ
เฮ้ย500เดี๋ยวมันหมดตัวเลยนะ
หมดเลย แมวเร็วเดี๋ยวแพ้
แต่กี้รู้เลยนะว่าเงินอยู่กับเมียหมดเลยนะ เข้าแอปธนาคารแล้วรู้เลยนะ เห็นทำงานเยอะๆตกใจหมดเลย
เราไม่ต้องใช้
ไม่เข้าใจอ่ะ ไม่เข้าใจบรรทัดบน
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ชามสะดวกคุยไหมเขาถ่ายรายการโกวิกรอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย ชามเราคิดไม่ออกช่วยด้วย คือประโยคต่อไปนี้เนี่ยจะตีตัวเลขออกมาได้2ตัวหัวกับขาคนละข้างทางสลับ
หัวกับขา
คนละข้างทางสลับบอกน้องทุกคนหยุดงานก่อนช่วย พี่โจ๊กพี่เติร์ดเขาไปแล้วอ่ะ
ทุกคนครับ
นี่ขี้โกง
ซอฟขอความช่วยเหลือหน่อยฮะหัวกับขาคนละข้างทางสลับมันต้องออกเป็นตัวเลขใช่ไหมซอฟ
ใช่มันต้องออกเป็นตัวเลข2ตัวค่ะ
น้องๆคิดถึง69กันนะฮะ
ทำไม69อ่ะ
หัวกับขามาสลับ
โอ้69ก็ไม่ได้ แต่มันจะดู dirty หน่อยๆนะเฮ้ยถูกด้วยอ่ะมันอยู่บนบกแล้วขอบคุณมากได้แล้วขอบคุณทุกคนมากเลย
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราตรงไปก่อนครับโจ๊ก ตรงข้ามแม่น้ำแล้วเลี้ยวขวา เมารถว่ะโจ๊กขับรถเมารถอะ เรารู้สถานที่แล้วแล้วเราก็รู้ด้วยว่าพี่โจ๊ก
ขับรถเมา
ใช่แล้วก็
เงินในบัญชี
เงินในบัญชีไม่ถึง 3,000 แล้วกัน
ความลับรั่วไหล
สแกนดิสแกนจ่ายเหรออุ้ยเดี๋ยวเดินสแกนผมก็ได้ครับคุณโจ๊ก
เดี๋ยวเนี่ย
36 บาทถอยครับเนี่ยถอย
ถอยก่อน
เติมไม่เข้า
ทำไงอ่ะทำไมเติมไม่เข้าอ่ะคุณโจ๊ก
นี่อะไรวะเนี่ย คุณเติร์ดยังไม่มีบินเลย
เอาแล้วมันไปเติมเงินไปแล้วมันไม่กดอ่ะทำไมไม่ออกอ่ะอ๋อนี่คุณต้องกดนี่ก่อนเปล่า
เนี่ยเกินระยะเวลากำหนดเนี่ยคุณไม่ได้กด
ยังไม่ได้กด
สแกนได้พี่ ครับผม ขอบคุณครับ
โคเร็วผิดชีวิตเปลี่ยน
เมื่อกี้เลี้ยว
ทางด่วนอยู่เพียงข้างหน้าฉันแล้วแต่ว่า
ตอนนี้มันไปไหนมัน
หัวเลี้ยวก่อนไม่ชินทางกรุงเทพอ่ะเป็นเด็กนนท์อ่ะ
โอ้ เลยสี่แยกนี้แล้วมันจะมีเหมือนทางให้ขึ้นสะพานค่ะเหมือนเรากำลังไปทางที่ไม่ใช่ทางด่วน
อุ้ยเขาไม่ขึ้นทางด่วนแล้วเหรอ หรือเรากลับไปทางด่วน อุ้ยเราถึงช้าแน่เลยพี่ซอ
สิเขาถึงแล้วแน่เลย แล้วไฟแดงที่ไม่ขึ้นเวลาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบอีกนานแค่ไหนหรอ
ไม่น่าเลยไม่น่าเลี้ยวผิดเลย ฝั่งนู้นเขาอยู่ไหนแล้วอะเขาจะแซงเราไปหรือยังนะ
เฮ้ย
ขวายาวเลยไม่ใช่เหรอพี่
ขวาเหรอ
ขวาอะไรอ่ะ
ใช่พี่เตยมัน17 กิโลมันต้องขวายาวลูดขวาเลยนี่
อ๋อซ้ายไม่เหรอบอกบางนา
บางนาคือ17 โลนั่นน่ะเห็นไหม
บางนาซ้ายซ้ายอันนี้ซ้าย อันนี้บอกซ้าย
ไอ้เหี้ยนะแม่งพยายามจะให้กูหลงด้วยสัตว์ เดี๋ยวไปรับยี่หว่าไม่ทัน ลูดขวาลูดขวาลูดขวาเอ้ยรู้ Tinder
ใช่หรือเปล่าเนี่ยนั่นไงเป็นไงล่ะ
เหี้ยแล้วไงโจ๊กนี่เหี้ยอะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
อ้าวก็บางนาไง
ไม่ดูนี่ดิ
เอา
เป็นไงล่ะลูดขวาผมบอกแล้วลูดขวา
เนี่ย
เมื่อกี้ถูกแล้วพี่ต้องขวายาวเลย
กูจะไปรู้เหรอมึงไม่หลอกกูอ่ะกูโดนหลอกบ่อยไม่เชื่อใจใครแล้วที่ดูดิตอนนี้กูเวียนหัวแล้วปวดฉี่ด้วย
อุ้ยโคตรนานอ่ะ
กลับไหม
กลับรถอ่ะนะพี่
กลับออฟฟิศอะ
แถวเนี้ยถ้าหลงหนึ่งทีอะเรื่องใหญ่บอกเลย
ไปคนละทิศคนละทาง
ใช่ค่ะย่านบางนาย่านมอเตอร์เวย์เนี้ยค่ะ อย่าผิดนะคะโอเคเดี๋ยวลงไป ตามทางค่ะจะเจอแยกแล้วเลี้ยวขวาค่ะ เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวขวาเสร็จตรงยาวปั๊บอยู่ซ้ายมือ
คุณ เบรกแรงไป เดี๋ยวก็อ้วกหรอก บ่นชิบหายเลยถ้าเป็นพี่เบกนั่งอยู่พี่เบกอ้วกแตกไปแล้วตอนนี้
ลูกเมียกูทนได้ไงวะเนี่ย
โอ้ยนี่เรากลับรถเพื่อไปขึ้นทางด่วนใช่ป่ะ เชี่ยไกลเลยสัตว์
โอ้แค่ไม่ยอมรูดขวาเนี่ยนะ
โอ้พลาดเดียวงานหยาบเลยนี่หว่าถ้าอย่างนี้ไอเซนก็งานหยาบอยู่เลยดิน่าจะพลาดเหมือนกันนะ โทรหาซอฟด้วย
พี่ซอฟรหัสอ่ะ
ฮัลโหล เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยจบแล้วเหรอ
ตอนนี้กี่โมงคะ
บ่ายสองเฮ้ยจอดได้เวลานี้จอดได้ เฮ้ยใช่เลย รับให้หน่อยได้ไหมคะพี่เต๋อโทรมาเฮ้ย
ไปบางแสนเหรอ
ได้ข่าวว่าพี่ๆรู้ปลายทางก่อนพวกเราค่ะ
ทำไมมาถึงหลังล่ะ
รถมันติดอ่ะเลี้ยวผิดทางผิดทางบนทางด่วน เมารถด้วย โจ๊กโซคูขับรถไม่ดีเมาชิบหายเลยเมาทั้งคันเลย
อุ้ยอุ้ยหลงอ่ะ เราให้ผู้แพ้ฝากอะไรหน่อย
ได้เดี๋ยวพวกเราสูดอากาศให้
ไม่อยากฝากผลงานแล้วผมขอฝากความคิดถึงไปถึงพวกคุณด้วยแล้วกันนะ ได้แบบเวนี้ได้ไหม
ฝากสิ
ครับขอฝากพระเจ้าทูบนะฮะหนึ่งเดียวคนนี้ที่มีคลิปเดียวในประเทศไทยและช่องพระธิดาลูกสาวผมเองครับ
และเพลงขวานบินนะครับและเมื่อเพลงดังนะครับพี่โจ๊กก็จะไม่รู้จักกับพวกเราอีกต่อไป
เขาสั่งให้หนูวางพี่แล้วอ่ะ
โอเค โอเค ปิดแยกกล้องก็ได้พี่เมารถด้วย
เดี๋ยววันหลังมานั่งรถพี่นะ
สำหรับผู้ชนะในวันนี้ก็คือ พี่เสากับเซนค่ะ
เย้ ทีมซอโซ่ค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมค่ะกดติดตามช่องยกกำลังด้วยนะเจ้าค่ะ พวกเราลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชนะนะคะ ชนะ
ทุกคนเห็นผมพูดตลอดทางนะครับ เมารถเมารถ เมาจริง มันเมาจริง